เพื่อนๆคงได้ยินคำว่า introvert กันมานะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมไปเบียวคำว่า introvert อะไรมาจากไหนนะครับ คือผมเล่นสไน พอผมเล่นสไนมันก็ต้องไปอยู่ไกลผู้ไกลคนใช่ไหม แล้วแบบคำนี้มันก็ผุดขึ้นมาในหัวแล้วผมก็พูดไม่หยุดเลย <laughs> เออผมเห็นว่ามันตลกดีนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมเล่นสไนไม่ได้เก่งไม่ได้ว้าวอะไรนะครับ ก็คือตามภาษาคนเล่นเกมนะเล่นเอาฮาอะไรอย่างงี้ก็ฝากดูกันแบบ enjoy นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ เอาละมาดูครับผมนะ ในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะ ร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบนี้ต้องปืนนี้ มา ไอพวกสงคราม introvert มึงเจอกู หนึ่งหัวไง อีกหัวนึง สงคราม introvert ไม่ไม่ไม่ชาว introvert จะต้องไม่ตาย เอ่อ ถ้าเล่นแบบนี้ชาว introvert ต้องไปอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ ไม่ไม่โดนวะ เฮ้ย ชาว introvert ยิงให้มันโดนหน่อยดิ เออ ชาว introvert ชาว introvert อย่างเราเราชาว introvert อ้ออ้อชาว introvert โดนฆ่าตาย อ่า นี่แหละ ที่ที่ชาว introvert ของเราจะอยู่ กูตั้งป้อมเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนจะมีชาว introvert คนอื่นเห็นเรา คุยมา ชาว introvert อย่างเราเรา ไม่ต้องชุบ เจอชาว introvert ยิงไปดิ
Defend this sector, whatever it takes.
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
นี่ชาว introvert เกิดให้ไกลไปให้สุด หนึ่ง สอง ชาว introvert ไม่ใช่คน อื้อหือไม่โดน เออชาว introvert มึงโดนชาว introvert เล่น เอาไงดี มันมาลุกลานชาว introvert อย่างพวกเรา ทนไม่ไหว กระสุนก็หมด
Objective Bravo one was captured by enemy forces. Allied forces are engaging at Objective Bravo one.
ชาว introvert โดนหลอย ทำไมไม่โดนวะเมื่อกี้ โอเค เจอชาว introvert อย่างกู กูเป็นชาว introvert ไปละ ชาว introvert เก็บกระสุนแล้วก็ไป อ้าว นี่ไง ชาว introvert อย่างเรา โอเค จบ ชาว introvert โอเค นานๆทีจะมีคนอยู่นิ่งๆ
We've passed the halfway point of the operation. It's not over yet.
ขนาดแม่งอยู่นิ่งกูยังยิงไม่โดนเลย
Objective Bravo one has been captured by the enemy.
เออ เนี่ยมัวแต่เล็งไงเพื่อน
Sector Bravo has been captured by the enemy. I hate to hear this.
นัดนี้ต้องได้คิว อืม ไปเจอชาว introvert ยิงสักหน่อยพวกเองอะ อย่าออกมา ไปละ ชาว introvert ชาว introvert ไปสุงสิงกับใคร
This is our last position. Secure it with all you've got.
นอน ไปไปเดี๋ยวชาว introvert จะเล่น ซี สองให้ ชาลีสองพวกเองไปกันซะไป เขายิงกันมันเลยอ่ะที่ ซี หนึ่งอ่ะ ชาว introvert อย่างเราไม่ได้ยิงเลย เป็นไงล่ะ ไอ้พวกไม่ introvert ตายให้หมด โดนนิวเคลียร์